โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมปาร์ตี้เองและ
สวัสดีครับ ผมเข็ม
โอ้เสียงโคตรกากเลยอะเสียงอะไรมาตะกักตะกักเต็มเลยอะออมสิน
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง ไม่รู้ได้ไง
ยุ่ง
เอ้า ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ใหม่เราได้มาเมื่อเช้าเลยแป๊บนึงหาก่อน ฮีโร่นั้นชื่อไบ
โอ้ ไม้
ไม่ใช่ไบ
โค
ไม่ใช่ไบ
ล่อน
ไม่ใช่เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
อ๋อมุกขัดกันไม่สนกดเลย
ทุกคนขาเลย
เล่นแล้ว เราเล่น Biron นะครับเฮ้ย
เอ๊ะคนใหม่ ฉันโดด
ใช่เรามีท่านโดดท่านผู้ชม
เฮ้ย
โถลืมได้ไง
ระวังนะระวังนะบัตรที่ว่าเกินโดดไม่ได้
ยุ่งไรอ่ะเขมินเลย
โดดได้
ดินได้ เราเซตอะไรมาวะเนี่ยพี่เข็ม
วิ่งได้
ท่านผู้ชมดูเซตผมมันเป็นเซตเซตอะไรไม่รู้อ่ะมันจัดมาให้แบบเนี้ย แต่ว่าโคตรกระจอกเลย
เล่นตามเกมก่อนเราไม่รู้ว่ามันเล่นไง
ซึ่ง เราไม่รู้นะฮะว่ามันต้องเล่นยังไงซึ่ง ถ้าผมเล่นขัดใจก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยมีปัญหาเวลาต่อยพี่เข็มได้พี่เข็มรับ หมด
ฮะ
เราสามารถสู้ใหญ่ไปหนึ่งได้นะท่านผู้ชมเราสู้ได้นะเราสู้ได้นะเฮ้ยสู้ได้นะ
ได้เลยว่ะ ขอยิง
เอาดิเฮ้ย
เฮ้ย
สู้ได้นะเนี่ยเอาทำเป็นเล่นไป
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม
ช่างใหญ่
ทิกเกอร์โยก
ว้ายมันได้ป้อมจริง
นี่ไง first blood เนี่ยเอาสุด
เราจะจดจำปาร์ตี้ในฐานะผู้เสียสละแบบไร้ประโยชน์
เด็กช่าง
โอ้
ท่านผู้ชมเราเกิดแล้วอ้าวเดี๋ยวนะไอ้แท่งกระโดดใช้ไม่ได้แล้วโอ้กากว่ะ
เออใช้เราเดียว
เราเดี๋ยวต่อเกม
ก็ไม่ใช้เราเดียว
โอ้โคตรบูดเลย
อ้วน เออ
บูดต้องเอาไปแช่ตู้เย็น
อันนี้คือเขาไม่ได้โหวตหรอก creator RV โหวตปาร์ตี้
<laughs> ไม่มีให้โหวตอะไรดิ
เต่า
ถ้ามีพี่เข็มจะโหวตไง
ไม่โหวต
<laughs> ถามทำไม
เฮ้ยแบบ หาจำนวนประชากร FC
เราควรจะ up skill นี่
skill หนึ่ง
โหย ตัวมันเล่นไงวะแต่ตัวมันก็ damage ก็พอใช้ได้นะท่านผู้ชม
ก็กดตี ถามอะไรอ่ะ
<laughs> อะไรของออมสินวะเนี่ย
ข้อวิสาระ ถ้าเราจะชนะเราต้องไม่แพ้
เดี๋ยวขอดู skill คนมันเป็นอะไร เมื่อ Biron ทำการโจมตีปกติเออช่างมัน <laughs>
อันนี้คือเล่นเล่นเล่นโมโคตรเน่าอ่ะแต่กูว่าเติมเห็นว่าอะไรเราทำเพื่อปาร์ตี้ ให้ปาร์ตี้ละ เหลือไหม
มาดูกันว่า Biron จะอยู่เป็นเพื่อนวีโร่ได้นานแค่ไหน เอ้ยเหรอแต่วีโร่จะมี skill หรือเปล่าโอ้ยอย่ามัน แย่มามัน
ไม่ต้องที่จะไม่ใช่เบเกอร์
สวย นี่แหละคือพวกเราเก่งแล้ว
เฮ้ยรัก
นี่แหละพวกเราคือ Biron ไม่ส้ม
โลกเขียวยังไม่ถึงเลยจะไม่จบแล้ว
<laughs> โอ้ยมาโดน
เฮ้ยเขาบอกว่าลงคลิปได้เขาบอกว่าลงคลิปได้โอ้ยผู้รุนล่าตัว
มาโดน พี่เข็มพี่เข็ม
เฮ้ยว่าลงคลิปว่าลงคลิปลงไปเฮ้ย เดี๋ยวเขาเรื่องเหมือนแค่นี้
นี่เป็นไงโอ้โหท่านผู้ชมว่ายันติสิบิงเหรอ โกงจัด เนี่ย
ทำไมเรื่องกูเลยแค่นี้มาที่อยากตีกูอ่ะ
<laughs> ไม่เคยตีเลย
สารภาพมา
ไม่
ปาร์ตี้อยากตีกูใช่ไหม
ได้ตีครับมันตีไม่ได้
กูมาสวยกูรู้เข้าใจ
Biron มี skill ดูดเลือดปะ
ไปด้วย
Biron ดูดเลือดหรือเด้งเลือดหรือเพิ่มเลือดหรือทำให้เลือดนั้นมีปริมาณมากขึ้น
ดูดมึงร้องไม่ได้ดูดเลยแล้ว กันเลย
<laughs> สรุปมันดูดเลือดเหรอ
กันเลย น่าจะใช่
โอเค
ทำไม มันได้เอออ่ะ
เรียบร้อยพี่เข็มโดนหยาลำซิ่งโหดๆเลย
ยังไงก็โดนตัดเลือดได้หมดอยู่ดีเนี่ย
ฮะ
สับ
อ้าว ถามว่า
ปาร์ตี้เราว้าลงคลิปไปเลยหมดเว้ยใช้แม็กซ์ดีกว่าเลย
เออ ท่านผู้ชม
คุณผู้ชม
โหมดนี้
เอ้ยไปเว้ย
warp ใส่ creep ได้เพราะฉะนั้นเราจะ warp ใส่ป้อมเลนบนนะฮะ
เออไหนพ่อมันหายไปแล้ว
ไม่มีป้อม
แล้วคือปาร์ตี้เก็บหมดเนี่ยปาร์ตี้เก็บหมด
เขาได้นะ ปฏิ
ปาร์ตี้โอ้โห
โอ้โหย
ทำ damage ทำ damage ได้มากกว่าอาญาตีนิดนึง
<laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าเข้าไปเลย
ไม่น่าเชื่อกูเลย
2,000 years later.
อ้าว
อย่าร้องเพลงสิร้องไปเถอะเป็นความสุขของคนเรา คนเราจะห้ามไม่ให้ร้องเพลงมันทำได้ไงวะ
สลอ สละ
พี่เข็มร้องเพลงไม่เคยติดลิขสิทธิ์เพราะเพลงพี่เข็มที่พี่เข็มร้องอ่ะ
อ่ะกูพี่ว่างสลอตามเทน
โอ้ยเป็นหนึ่งตีป้อมก่อน
ปาร์ตี้เลยบอลทำไมปาร์ตี้ไม่กันบอล
หุย
ปาร์ตี้ขี่รถไปกันบอลเร็ว
ได้
กิ้งมาเลยค่ะ
ไม่ช่วยเพื่อน ตีมืด
ดัก
มืด
ดักดำ
อุ้ยแก๊กได้ dark น่ากลัว
ที่ไหนอะ
ออมเซนอยู่ไหน
อยู่บ้าน
โอเค เชื่อดีไหมเนี่ย
บ้านเราเปลี่ยนเลยอะ
มีเซต Biron โลไหม
ไม่มันก็ไม่มีใครไปกันหรอ
มี
ปาร์ตี้ไปกันไป
เซต Biron โอ้ยมันข้ามคือไม่ได้ ปัง ตีเป็นสายฟ้าคนคือเราสลับเลนกันแล้วแต่ไม่มีใครบอกอ๋อปิดใจอยู่นี่หว่า
ไป
อยู่ดีกลายเป็นตัวตลกโจ๊กเกอร์
เออ มอง
อะไรวะ
ตกเ
ยานกับอาญาอยู่ด้วยกัน combo คู่กันทำให้ Biron แพ้
ถ้าสมมติออกตัดเลือดปาร์ตี้ออกเลย
อะไรนะ
ถ้ามันออกตัดเลือดปาร์ตี้ออกเลยออกดูเลือด
เอาดูเลือดเอาดูเลือดสวนเลย
เอ้ยไฟแล้วชนะ
จริงเหรอ
แบบแพ้ ที่ไหน
ชนะแบบแพ้คืออะไร อุ้ยมันตีป้อมแรงอยู่นะท่านผู้ชมกด skill 2 แล้วตีอะ
โอ้ย
แรงอยู่แรงอยู่
โง่โง่
นี่อันนี้ skill 1แล้วเนี่ยอันนี้ skill 2แล้วก็ตี
ดู ปาร์ตี้ดูเอ้ยเอ้ยไม่ลองเกียรติเต็มด้วย
เอ้ ยแป๊บนึง มีคนมา
เอ้ยได้ปาร์ตี้โชว์2-1เว้ยปาร์ตี้ไหวชิว
ดัก Biron ดักพุ่มเล่นได้นะเว้ย
ว่าปาร์ตี้บอกไว้เมื่อวานตอนประมาณบ่าย 3
มี skill อันไหน
25 นาที
พี่เขียนว่าผม1-1กับเอ็ดซานิดไหวปะ
ได้เนี่ยทำไมคณิต
ทำอะไรได้
ปาร์ตี้ใช้ลูกแดงไม่อย่างมีประโยชน์
<laughs> อย่านะ
ฉันกำลังมาช่วยปาร์ตี้
เอา กดฟิกค้างไว้แล้วเผลอปล่อยโดยไม่ได้กด cancel โถเอ้ยพี่เข็มไปเลย เดี๋ยวผมนำเองโอ้ยไม่เข็มมันไม่ตาม
เห็นตาลีวะ
กาลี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  ปัง ร้อยผมได้
เขาเจ้าได้คิวตลอดเลยอะ
เพราะว่ามันคือ Biron อุ้ยแต่หยานมาเจ้าวันนี้ไงเจ้าวันนี้ไง เจ้าวันนี้ยังไงเอากดกดกดกลายเป็นด้วงแล้วตอนนี้ โอ้ยจริงรอ cooldown ก็ได้นะเอ้ย
ขอบคุณมากที่มีแต่คนมาช่วยกูหนีมาหมดเลย
<laughs> เฮ้ยอยากจะตายแล้ววะอยากจะตายแล้ววะอยากจะตายแล้วนี่
ไปไปไป
ไป ขอโทษอย่าโอเค คนไทยเฮ้ยอยากจะตายแล้ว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  สวนเว้ย
เฮ้ยระหว่างนาคอสกับแก๊ก อาญาชนะ
โอเค ดึงว่าว ดูดว่าว
เห็นเลยกาวะ
เฮ้ยเดี๋ยว Biron
ไม่เห็น
มีภาษาไทยด้วยเหรอ ไปเปิดเสียงก่อน
ใช่
ไม่ต้องพูด
กบดับบีกบไรดับไรบบรุก
โอเคผมเปิดเสียงสุดแล้วท่านผู้ชมตอนนี้
ตัวล้วนล้วนเฮ้ยมาตี้อันนี้คืออยู่ในแผนสี่
ใช่ครับ ผมอยากรู้ว่า Biron
ต้องตีไว้ตอนไหนวะ
Biron เสียงภาษาไทยเป็นไงแป๊บนึง
เออพูด
เราปิดเสียงดีกว่าเดี๋ยวเสียงมันไอ้นี่เสียงมันตีกับเสียงของออมสินแล้วมันจะไม่สนุก
กูจะตีกับเสียงมึง
โอ้ย
ต่อยว่า
ต่อยท้าเสียงต่อย
โอ้ยเกือบแล้ว
โอ้ยแต่จริงๆนะท่านผู้ชมจะไม่ได้สาระอะไรเลยจากการดูคลิปนี้นอกจากดูผมเล่นแล้วก็ล้าคิวคนอื่น
ถ้าวัดรัวๆมันจะ
กดแล้วติ
เจ ชนะ
เย่
เย่
ชนะ พี่เข็มหนึ่งพี่เข็ม1-1ปะ
ชน้อย อย่าเจอ
1-1ปะ
มาแน่
1-1ไหม
ได้
ผมเล่น Biron
ตัวอะไร ตัวเล่น Biron
ผมเล่น Biron พี่เล่นตัวอะไรก็ได้เอ้ยผม MVP
อันนี้คือเลิกอัด
ไม่ยังไม่ได้เลิกอ่าน
แล้ว
คือไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วก็แพ้แต่ผมได้ MVP ก็คือไม่หนึ่งไรขี้เกียจ
อะไรบอกว่า
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับให้ผมช่องผมมีคนติดตามเยอะๆแล้วก็มีเรื่องหนึ่งสำคัญมากคือขออภัยสำหรับอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเอ้ยช่องเราในเรื่องจริงใจคนดูใช่ปะผมขี้เกียจตัดครับผมขอโทษครับ
เออ แล้วก็ถูกด้วย
<laughs> ผมไม่มีกำลังใจตัดคลิปเลยครับ
เออแล้วก็ใบจานใบจาน
ขอโทษครับ ไปจาอะไรโอเคต่อไปจะเป็นการให้พี่เข็มปิดคลิปนะครับไปปิดคลิปเลย
ใบจาน ไม่ร้อนโหดมากเลยครับพี่ แต่ห้ามแบนกูจะเล่นไปแบนกระโดดกระทอง